สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขออภัยนะคะที่ห่างหายกันไปนานเนาะ <laughs> ห่างหายไปวันหนึ่งเต็มๆนะคะ ติดธุระนะคะก็เลยไปทำธุระก่อนนะคะ เลยไม่ได้อัปโหลดวิดีโอให้กับเพื่อนๆเนาะขออภัยนะคะ มา วันนี้เราจะมา ดูผลของฮานอยวันที่1กันเนาะ แอดก็ไม่ได้ทำ ฮานอยวันที่1ให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ วันนี้เราจะมาทำกันในวันนี้ฮานอยวันที่2นะคะ ก็ขออภัยนะคะติดธุระนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สูตรกันเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้คำนวณกันนะคะ3 นอยในชุดเดียวนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ถูกหวยรัฐบาลกันไหมเนาะ <laughs> นะคะ วันนี้วันที่2นะคะ12 63นะคะ เราก็กลับมาเจอกันอีกนะคะกับฮานอยเนาะ หวยลาวในสูตรของเราเนาะที่เราทำไปกันในวันที่30สูตรเข้าอยู่นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันท้ายคลิป เนาะมาอัดฮานอยกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดู คลิปหวยลาวกันนะคะ วิ่งพิเศษก่อนเนาะ สบายดีกันนะคะเพื่อนๆทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในชุดนี้ที่เราจะคำนวณกันนะคะ มาดู12ชุดกันก่อนเนาะ12ชุดแรกของเรานะคะ เอา ชุดแรกนะคะที่เราจะคำนวณนะคะ ชุดแรกเลยนะคะ เห็นไหมเนาะ นี้นะคะอยากจะปรับนิดนึงนะคะ63 64 65และ66นะคะ มาชุดที่2 73 74 75และ76นะคะ ชุดที่3นะคะ83 84 85และ86นะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดทั้งหมด12ชุดเนาะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูในชุดเพิ่มนะคะ มาดูชุดวิ่งกันนะคะ แอดจะให้วิ่งกันที่2 3 4นะคะ จะติดกันที่2ที่3ที่4นะคะ ส่วนปกตินะคะ7 8 9นะคะ
เป็นคือเลขวิ่งล่างบนนะครับผม4
มาดูต่อนะคะ
ที่เหลือไว้นะครับ
VIP นะคะแอดให้วิ่งกันที่
สูตรที่1นะครับให้วิ่ง4เข้าไปนะครับสูตรที่2ก็วิ่ง7
3 4 5นะคะ ในชุดนี้นะคะก็จะมีเลขเรียบร้อยนะคะ
ที่ผ่านมาก็
มาชุดเพิ่มเนาะ แอดขอเพิ่มกันที่
ตัวนั่นเองตอนนี้เราก็จะมา
นี่นะคะ
ข้อมูลสำหรับสูตรนี้กัน
17นะคะ และ
มาเริ่มข้อมูลกันเลย
61นะคะ และ
วิ่งล่าง4สูตรบนนะครับผม
08นะคะ
4สูตรเหมือนเดิมนะครับ
และ
ก็อาจจะกลับมาเดินได้นะ
19นะคะ
จากงวด
32แอดให้ในชุดนี้นะคะกับฮานอย
ถึงฝั่งฝันก็แสดงความดีใจ
ในงวดวันที่2นะคะ มาดูสีกันหน่อยเนาะ
นะครับเมื่อถึงฝั่ง
ว่าเราจะแต้มสีไหนกันนะคะวันนี้ ในชุดวิ่งนะคะ วันนี้นะของพิเศษแอดขอแต้มกันอยู่ที่ 2 กับ 3 นะคะ ในชุดนี้เนาะ
ดูผลกันนะครับผมว่า
นะคะติด2กับ3นะวันนี้นะ ส่วนปกตินะคะ7กับ8นะคะ ส่วน VIP นะคะ
ถึงจะเดินต่อเนื่องไม่มากนะครับผมก็ดูหลักมาดู100กำลัง4 1 9 9 2ตัวล่างก็เป็น8 4หน้าครั้งที่1นะครับ
ติด3กับติด5นะคะ นะในชุดนี้นะ มาดูในชุดคู่นะคะที่แอดจะเลือกให้วันนี้นะ
ที่1แล้วก็
แอดขอเลือกกันที่ ขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ
มาดูสูตรกันก่อนนะครับ
มาเริ่มเลยเนาะตัวแรกที่เราจะเลือกกันนะก็จะมีอยู่ที่
หน่วยบนนะครับ2ครั้ง
73นะคะ
หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 3ครั้ง
63นะคะ
หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ1ครั้ง แล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้ง
แล้วก็
บวกตัวเลขที่มากกว่า1หลักนะครับ3 1 3ได้แก่2 3 9
75เนาะ อ่ะส่วนโซนนี้นะคะอาจจะเลือกอีกสีหนึ่งให้นะคะ เพราะมันเป็นตัวสีแดงเนาะมันจะยากอ่ะเลือกกันที่16นะคะ
9 ได้27นะครับ 29ไล่ตั้งแต่3
17 08 19นะคะ
9 นะครับที่1ได้เป็นเลข
1 2 3 4 5 6 7 3 2นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นชุดที่เราเลือกกันไว้ในวันนี้นะคะ อันนี้เราจะเลือกกันอยู่ที่2กับ3นะคะ และ7กับ8นะคะ3กับ4 3กับ5นะคะ ชุดที่เราเลือกไว้ก็คือ63กับ73และ75นะคะ อันนี้จะเป็นในชุดหมดเลยนะคะเนี่ย
ท้ายครั้งที่1 2
อ่ะ นี่นะคะ ในชุดวันนี้นะ2 ธันวานะคะ อ่ะ ก็ใกล้กันแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นปีเนาะก็จะปีใหม่นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอีกแล้วเนาะ ไม่นานนะคะสิ้นเดือนนี้ก็ เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู หวยลาวกันต่อนะคะ นั้นเราจะลากันคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ